คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างฮะสนุกมากครับครับอิ่มเอมเต็มอิ่มลำน้ำผมผมถามรอบนึงเมื่อกี้มันเชื่อได้ใช่ไหมผมนี่รึเปล่าี่ผมพูดไปเมื่อกี้มันเชื่อได้ใช่ไหมสนุกมากครับคือก็รู้สึกว่าเออเรียกว่าผ่านหรืรลวกไปได้ดีดีลื่นเราเพื่อนเนาะดีดีดีมากเลยครับครับผมลื่นดีครับก็คิดว่าเออหวังว่าทุกคนกลับไปก็จะมีความสุขกันกลับบ้านทุกคนครับผมก็ก็เดี๋ยวถ้าผมใครใครใครแบบคิดถึงกันอีกก็ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้มีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งกราปากต่าเลยครับเป็นไงบ้างเห็นแฟนคลับแบบจอยเต็มที่เสียงกีบแบบรั้นฮอลยดีเยี่ยมครับดีเยี่ยมเลยครับดีเยทุกคนบอกเลยว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีใส่หน้าอะไรกันครับไม่ได้เลยหรอด้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เหนื่อยไปกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับผมก็ทุกคนนี่บอกเลยว่า <ๆ S 2> อยากจะเอา <c oughs> อยากจะเอาน,น้ามือมือนาวไปให้คนลรแก้วทุกคนแต่คนร้องดังมาก <c oughs> เยี่ยมเลยครับผมเห็นว่าเพลงเราได้มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะเ <c oughs> พลงที่เราทำมาโชว์อ่าอย่างองอย่างองอ่ะพัดเดี่ยวคุณเป็นยังไงบ้างคุณตั้งใจกับโชว์นี้ยังไงบ้างออปอดีว่าผมก็อยากจะทําอะไรที่เราไม่เคยทาครับผมผมก็เลยหาอะไรที่มันค่อนข้างคล้ายแมอซึ่งไม่บอกแบบเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดูเผื่อเขาได้ไป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ไปว่าบอกเลยว่าคุณเนี้ยอันเนี้ยคุณตั้งใจมากมากคุณซ้อมคุณแบบเอาจริงอันนี้คือมันมันจะมีโชว์เนี้ยของเขาอ่ะมันมาเขาซ้อมก่อนที่จะเรริ่่มมโโซกา้อออชวืนๆขง ของคอนเสิร์ตนี้ครับเพราะว่าก็น่าจะเป็นหลายเดือนเือนกว่าๆเหมือนกันประมาณเดือนียได้ใช่ครับก็ตั้งใจมากอริงใช่ครับแล้วของเดียวของคุณเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมก็ตามสไตล์ครับตามสไตล์ครับก็จะก็จะเขาเรียกว่าอะไรคนคนคาดหวังอะไรเราก็ให้อย่างนั้นเราให้อย่างนั้น ถึงแม้ถึงแม้ว่าบางทีมันจะมันจะขัดกับเรานิดหน่อยแต่เราทําได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับผู้ฟังผู้ชมมันได้ัครบสนุกมากเลยครับเหนื่อยมากเลยตอนนี้เราในงานขอคนทโชยบอกว่าจบไปถายเหนื่อยไหมครับขนาดนี้เอ้เนยครับหายแล้วครับเนี่ยครับหายแล้วอยังเหนื่อยอยู่ยังเหนื่อยอยู่ยังเหนื่อยอยู่ครับหายใจไม่ทันขอออกซิเจนได้ไหมครับแต่แต่สนุกครับผมคิดว่าคือคิดว่ามันเป็นมวนบรรยากาศที่ดีที่แบบว่าทุกคนได้มา จากที่แบบว่าก่อนหน้านี้มันมันซีรีส์ช่วงซีรีส์ออนอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้อะไรหลายๆอย่างอีเวนต์เอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ไม่ได้สามารถจัดได้หรือไม่ได้มาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยพอมันพอมันเป็นอีเวนต์ที่ครั้งครั้งหนึ่งที่มันเป็นเป็นเรียกว่าอะไรหมุนหมายสำคัญของพวกเราคนที่เรานับอารมณ์กันอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันมันเติมเอเนอร์จี้ให้เราดีครับรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันก็เขาก็น่าจะได้มีความสุขกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นการพร้อมลุยเป็นการแลกเปลี่ยนพลังบ ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับทั้งในไทยต่างประเทศในฮอลไลฟ์สรตมิ่งหรือว่าที่ส่งกำลังใจจากทางบ้านนะครับทุกคนเลยนะครับถ้าไม่มีทุกคนนะครับไม่มีพวกผมในวันนี้แน่นอนครับขอบคุณทุกคนมากมากครับขอบคุณมากครับก็ฝากติดตามเราต่อไปนะครับเราก็มันครั้งนี้เราวันนี้เราน่าจะเราเราเราได้ Energy เยอะเลยครับเราได้ energy เยอะเลยแล้วเราสึกว่าสดชื่นมันจะเป็นมันจะเป็นแรงใจในการทํางานของเราจะขำกันสิครับมันจะมันจะเป็นมันจะเป็นกําลังใจในการทํางานของเราทุกคนครับ